สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้นะคะก็มีเสียงหลังไมค์มาถามถึงเทคนิคการส่งข้อความนะคะ เลยจัดให้นะคะ ข้อมูลวันนี้นะคะได้มาจากช่องคุณแมทธิวฮัสซี่นะคะ ต้องบอกว่าแจงไปขอข้อมูลเขามาเอามาพูดเนี่ยก็จริงนะ แต่ผสมประสบการณ์และในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ ที่ตัวเองได้เจอมาเรียนมารู้มาเนี่ยนะคะ ก็อยากจะมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่มีการส่งข้อความเนี่ย เทคนิคการส่งข้อความระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยค่ะ เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเขาส่งแบบนี้คุณลองส่งแบบนี้ไปดูนะคะ มันจะทำให้คุณมีชัยชนะ มีอำนาจ มี option ที่มากกว่าปกติได้แน่นอนนะคะ ข้อแรกนะคะ เวลาที่ใครสักคนน่ะส่งข้อความหาคุณนะคะ แล้วบอกว่าคิดถึง miss you นะคะ ปกติทั่วไปเราเองนะ ด้วยความมารยาทเราต้องแบบ เฮ้ย คิดถึงกลับนะคะ ใช่ไหม เป็นกันไหม ส่วนตัวสมัยก่อนเป็นนะ ถ้ามีใครส่งข้อความบอกว่าคิดถึงจังเลย เราก็ตอบไปว่าคิดถึงเหมือนกัน แต่ถ้าคุณได้ลองเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากการใช้คำว่าคิดถึงเหมือนกันค่ะ เป็นขอบคุณค่ะ นะคะ แค่ขอบคุณเฉยๆก็พอแล้วนะคะ อ่าลองดูซิ หรืออาจจะชมไปว่า เฮ้ย มัน คุณนี่น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ประมาณเนี้ยง่ายๆ แต่ไม่ต้องตอบไปว่าขอบ อ่า ตอบไปว่าคิดถึงเหมือนกันนะ ลองดูว่าปฏิกิริยาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไง คือเวลาที่คุณเหมือนกับมีคนมาชมว่า เฮ้ย วันนี้สวยจังเลย บางคนเนี่ยรับไม่เป็นใช่ไหม ก็จะบอก เฮ้ย ไม่หรอก โน่นนี่นั่นนี่ แต่วิธีการง่ายๆเลยอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คุณดูด้อยค่าลง ก็คือการที่คุณบอกว่าขอบคุณ อันนี้เหมือนกัน ถ้ามีคนส่งข้อความมาหาคุณบอกว่า เฮ้ย คิดถึงจัง คุณก็บอก โอ๊ย ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะ จบนะ แบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณดูแบบมีอำนาจในการต่อรองที่สูงกว่าเขาอย่างแน่นอน ข้อที่สองนะคะ เวลาที่ผู้ชายหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หายไปแบบเป็นอาทิตย์เลย หายไปหลายวัน แล้วส่งกลับข้อความกลับมาบอกว่า เฮ้ย เนี่ยนะ เขาอะคิดถึงอยู่ตลอดเวลา Hey I have been thinking of you ดาดาดา ทีนี้จะบอกว่าคนเรานะ ถ้ามันคิดถึงนะ มันคงไม่ทิ้งระยะเวลาเป็นอาทิตย์อะ แต่เหมือนอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่า เฮ้ย จริงๆอะมันไม่คิดถึงจริงหรอก แต่ไม่รู้จะทำยังไงในการที่จะกลับเข้ามาหาเรา แล้วก็เริ่มต้นบทสนทนาใช่ไหม ก็เลยมาพูดว่า เฮ้ย เนี่ย หายไปตั้งอาทิตย์นึงอะ แต่ตลอดเวลาฉันคิดถึงคุณตลอดเลยนะ วิธีการที่เราอะค่ะ จะตอบเขากลับอะค่ะ ง่ายๆสั้นๆ ถ้าภาษาอังกฤษคือ well duh หรือภาษาไทยนะ แจ้งว่าให้มันสลัดสลวยก็คือการที่คุณตอบไปว่า อ๋อเหรอ หรอ ราหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอะให้แบบรอคะอะไรเงี้ยคือให้แบบว่าดูกวนๆนิดๆอะแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยหายไปเป็นอาทิตย์เลยคิดถึงเหมือนกันคือถ้าเราตอบแบบเนี้ยรู้เลยว่าเราจะเป็นเบี้ยเขาแน่นอนอะแต่ถ้าคุณมีเทคนิคการตอบแบบรอคะอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ ดูอยู่เป็นอะดูดูเล่นเกมเกมนี้ได้อะนะคะตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเราไม่ได้สอนให้มาเล่นเกมนะแต่เราให้สอนเทคนิคการมีชั้นเชิงในการเท็กซ์การส่งข้อความกลับหาเขานะและข้อที่สามนะคะเวลาที่มีคนส่งข้อความมา แค่ Hi สวัสดี แล้วคุณจะตอบไปว่ายังไง คือเวลาที่เขาส่งข้อความมาหาคุณสมมติว่า hey H E Y ใช่ป่ะ คุณก็ตอบกลับไปว่า H E Y แล้วก็ อัศเจรีอะค่ะ พอ เพราะอะไรเหมือนเครื่องหมายตกใจอะนะคือจะบอกว่าเวลาที่เขาเฮ่มาแล้วก็เฮ่ไปให้มาก็ให้ไปแล้วก็เครื่องหมายตกใจเนี่ยแล้วลองดูซิว่าเขาเนี่ยจะลงทุนจะถามอะไรกลับมาหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้ถามกลับเงียบมากขอให้คุณนะเงียบเหมือนกันห้ามส่งเด็ดขาดนะคือเรื่องเนี้ยครั้งเนี้ยจะบอกให้คุณฟังว่าเวลาที่เขาส่งข้อความมาแค่สวัสดีแล้วก็สวัสดีค่ะคือหลังจากนั้นน่ะเราอ่ะไม่ควรที่จะเริ่มต้นบทสนทนาก่อน ให้เขาอ่ะเป็นฝ่ายลงทุนให้เขาอ่ะเป็นฝ่ายคิดมาสิจะมาคุยกับฉันสักทีเนี่ยไม่ใช่แบบมาขำๆมาง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องหาเรื่องมาคุยกับฉันทำนองนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่เจอแบบนี้เกิดขึ้นขอให้คุณสวัสดีค่ะแล้วก็จบแล้วก็รอซิว่าเขาจะตอบอะไรคุณมานะและข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่า the flake text นะคะก็คือเหมือนเป็นข้อความเป็นประโยคที่ มันดูไร้สาระมันดูแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรก็ส่งมาหาเราอะเหมือนบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยส่งข้อความมาตอนกลางคืนใช่ไหมเหมือนเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษคือ booty call booty call ก็คือการโทรมาเพื่อไป featuring กัน ทีนี้ค่ะเวลาที่แบบสมมติคนส่งข้อความมาห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแล้วส่งมาเนี่ยถามว่าทำอะไรอยู่นะคะคือมันก็แล้วแต่คนนะเหมือนถ้าของคุณแมทธิวเนี่ยเขาก็บอกว่าเออก็บอกว่ากำลังใส่ชุดนอนและกำลังจะนอนแล้วแล้วเขาถ้าเขาพูดว่าเอ้ยเนี่ยฉันอยากเจอคุณจังเลยนะคะคุณอาจจะตอบกลับไปในแง่ที่ว่าเออจริงๆเวลามันก็ไม่ได้แล้วนะมันไม่ใช่สมเหตุสมผลเวลานี้ที่จะไปเจอนะคะบางทีคืออาจจะต้องนัดฉันมาเวลาอื่นนะคะแล้วก็ใส่แบบอีโมจิวิงแบบว่าขยิบตาเหมือนกับพูดเล่นๆอะไรเงี้ยนะคะพูดแบบไม่ได้จริงจัง aggressive ขนาดนั้นนะเอ่อเพื่อเป็นการโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเธอส่งข้อความมาตอนนี้ถ้าส่งมาห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็ได้รู้ไว้อยู่แล้วว่าส่งมาตอนนี้มันเป็นการแบบเหมือนโทรมาเพื่อเรียกไปจะมีอะไรกันอะทีนี้ตัวคุณเองอะค่ะต้องยืนหยัดต้องตั้งมั่นแล้วก็บอกว่าเออถ้าจะคุยกับฉันนะคะขอให้ส่งข้อความมาเนี่ยเวลาอื่นนะถ้ามาเวลานี้มันอาจจะไม่สมควรขนาดนั้นนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำของคุณแมทธิวแต่ส่วนตัวประสบการณ์เคยมีเหมือนกันตอนสมัยทำงานนะก็มี ลูกค้านะส่งข้อความมาก็ ห้าทุ่มเที่ยงคืนหรือแบบเช้าตู่หกโมงเช้าอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเวลาที่เรากำลังนอนถูกไหมแล้วเขาก็ส่งมาแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเออจะชวนไปกินกาแฟตอนเที่ยงคืนคือเข้าใจว่ามันคงเป็นสิ่งสัญญาณอย่างหนึ่งในการชวนไป featuring กันอะนะส่วนตัวไม่ตอบจ้ะเออก็ไม่ตอบคือ เธอจะส่งข้อความมาเธอดูเวลาหน่อยนะมันไม่ใช่แบบห้าทุ่มเที่ยงคืนเธอจะมา available ส่งมาเมื่อไหร่ก็ตอบกลับไปอย่างนั้นนะถ้าเป็นส่วนตัวนะส่วนตัวจะไม่ตอบแต่ถ้าตามคุณแมทธิวเนี่ยก็ตอบไปพูดไปว่าเฮ้ยเวลาที่จะส่งมาเนี่ยขอให้มันสมเหตุสมผลหน่อยไม่ใช่ส่งมาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้กับสี่ข้อความสี่อ่าสี่ข้อความบทสนทนาในการจะคุยกับใครนะคะ ถ้าเขาข้อแรกนะคะถ้าใครที่ชอบส่งมาคุณแล้วบอกว่าคิดถึงคุณนะคะวิธีการที่คุณจะตอบกลับแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าดูดีดูแบบมีมูลค่าที่สูงกว่าก็คือขอบคุณค่ะเอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะก็พอแล้วไม่ต้องบอกไปว่าคิดถึงเหมือนกันนะคะข้อที่สองนะคะถ้าเขาหายจอมไปลานแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ส่งข้อความบอกว่าเนี่ยที่หายไปนะคิดถึงตลอดเวลาเลยนะ ถ้ามันคิดถึงจริงมันจะหายไปไหมก็คงไม่ใช่ใช่ป่ะเออให้คุณนะคะตอบไปว่าเหรอคะ อ๋อเหรอคะ well da ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อที่สามนะคะถ้าสมมติว่าเขาส่งข้อความมาเฮ้มาสวัสดีมาแล้วก็เฮ้กลับไปแล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีหรือตกใจสักหนึ่งอันแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะแค่นี้พอแล้วก็ไม่ต้องส่งกลับไปถามสารทุกข์สุขดิบขอให้เขาเริ่มบทสนทนาขึ้นมาก่อนและข้อสุดท้ายก็คือ the flake text นะคะก็คือช่วงเวลาถ้าเขาส่งข้อความมาแล้วถามส่งมาตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วมาถามว่าเฮ้ย ทำอะไรอยู่เออเราบอกจะนอนแล้วค่ะถ้าเขาบอกว่าอยากจะเจอห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกไป booty call ก็คือการไปมีอะไรกันถ้าคุณทำตัวให้มันดูยากๆเข้าไว้อ่ะเขาจะอยากได้เพราะฉะนั้นบอกว่าอ๋อเวลานี้อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่อาจจะต้องให้คุณอ่ะรบกวนจัดเวลามานัดกันใหม่นะคะแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะสี่ข้อบทสนทนาในการแชทคุยกับใครคุยกับผู้ชายนะคะก็ลองฝึกลองไปทำดูอะจังว่าจริงๆแล้ว ถ้าส่วนตัว ที่ผ่านมาถ้าสมมติว่าคุยกับใครแล้ว เเราถามเขาอย่างเดียวเลยเขาไม่เป็นประโยคคำถามกลับมาเลยก็จะค่อยๆเฟดออกไปเพราะว่าในการที่จะคุยกับใครค่ะบทสนทนามันต้องมีทั้งให้แล้วก็รับใช่ไหมมันต้องมีถามมีตอบไม่ใช่แค่เราไปถามเขาหรือเขามาถามเราอย่างเดียวแบบนี้มันจะไม่มี connection มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวก็คงจะยากอันนี้ก็ฝากเอาไว้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ